สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2564 ค่ะ วันนี้ป้าออได้ของใหม่ก็เหอสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็จะลองใช้ดูยังไม่ลองใช้เลยค่ะ อันนี้ก็แกะกล่องมานะคะ จะลองใช้นะคะ ทีนี้ในเมื่อเพื่อนๆทำ YouTube นะคะป้าออก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ แต่ยอดติดตามของป้าออยังไม่ถึงพัน แต่ป้าออก็ยังทำต่อไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยป้าออก็จะใช้ไมค์ที่มีสายค่ะ แต่พอป้าออทำงานเนี่ยมันไม่ work สำหรับป้าออนะคะ ก็ คนที่เรารักเขาที่รักเราเขาก็ซื้ออันนี้ให้ป้าออค่ะ นี่ป้าออจะโชว์นะคะ นี่คือกล่องที่เขาส่งมาให้นอกกล่องเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น wireless microphone นะคะ ก็คือไมโครโฟนไร้สายนั่นเองนะคะ ในกล่องก็จะมีอยู่2ชิ้นนะคะ เนี่ยก็คือตัวนี้ เพื่อเอาไว้เสียบกับโทรศัพท์เรา เครื่องนี้นะคะ ใช้ได้เฉพาะ อันเดียวไม่ใช่อันเดียวใช้ได้เฉพาะของ Android นะคะ Android อย่างเดียวค่ะ อันนี้ตัวนี้ก็ไปเสียบ เข้ากับปุ่มชาร์จในโทรศัพท์ นะคะ เมื่อไหร่ที่เราใช้งานไฟสีฟ้ามันก็จะเกิดขึ้นแวบๆตรงนี้ค่ะ ไฟสีฟ้าก็จะเกิดนะคะ เดี๋ยวป้าออจะลองใช้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นไมค์ที่เสียบกับ หน้าอกปกเสื้อนะคะ เมื่อไหร่ที่เราใช้งานนะคะ เราก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ ไฟสีฟ้าก็จะเกิดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน เมื่อทั้งสองอย่างมีไฟสีฟ้าเกิดขึ้น การทำงานก็เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ป้าออพูดหน้ากล้องโทรศัพท์โดยที่ไม่ใช้ไมค์นะคะ เดี๋ยวป้าออก็จะลองดูเนี่ยมีแค่2ชิ้นนะคะ คือที่เสียบปกเสื้อก็คือไมค์นะเสียบไม่มีสาย ส่วนตัวนี้ก็เสียบกับตัวเครื่องใช้ได้เฉพาะมือถือ Android นะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ ไฟ เราต้องการที่จะชาร์จนะคะ อันนี้มันชาร์จด้วยในตัวจากเครื่องได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้มัน ถ้าไฟเราอ่อนในเครื่องโทรศัพท์ เราก็ไปชาร์จข้างนอกค่ะ อันนี้ก็สายชาร์จก็มีนะคะ เนี่ยมี3ตัวแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวป้าออจะลองเสียบ ที่โทรศัพท์ แล้วป้าออก็จะพูดนะคะ ดูซิว่าเสียงมันจะแตกต่างกันไหมนะคะค่ะ โอเค ตอนนี้ป้าออก็เปิด เห็นไหมคะ เปิดเห็นไฟไหมคะ แวบแวบแวบเนี่ยสีฟ้าขึ้น นะคะ แล้วป้าออก็จะเสียบอีกตัวหนึ่ง นะคะ กับเครื่อง ค่ะป้าออก็จะเสียบอีกตัวหนึ่งกับเครื่องค่ะ นี่ป้าออเสียบแล้วนะคะ ค่ะพอเสียบแล้วมันก็ ป้าออเสียบแล้ว ป้าออเสียบแล้วนะคะเดี๋ยวป้าออดูอีกแป๊บหนึ่ง ว่ามันเสียบลงตัวหรือยัง โอเค ลงตัวแล้ว เมื่อลงตัวแล้ว ป้าออก็จะเสียบไมค์ ที่ปกเสื้อนะคะ เดี๋ยวป้าออเช็คไฟนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ เช็คหน่อย เช็คหน่อยมองไม่เห็น เช็คหน่อยมองไม่เห็น สายตาไม่ดีเลย แป๊บหนึ่ง มันมืดนิดหนึ่งนะคะ โอเค แล้วป้าออก็จะเดินนะคะ ป้าออก็ จะเอาไม้เนี้ยเสียบที่ ปกเสื้อเรานะคะ แล้วป้าออก็จะเดินไปไกล นะคะ ป้าออก็จะเดินออกนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วป้าออก็จะเดินออกไปค่ะ ดูซิว่าเสียงมันจะเข้าขนาดไหนนะคะ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยหนึ่ง ค่ะตอนนี้ป้าออก็เดินนะคะ ดูว่ามันจะดังสักแค่ไหนนะคะค่ะเก้าอี้บังค่ะ ขอเลื่อนเก้าอี้นิดนึง ค่ะป้าออเดินออกมาตอนนี้ก็ประมาณ4 เมตรนะคะ ดูซิว่าไกลสุดจะขนาดไหน ค่ะ ป้าออเดินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออจะทดสอบ อันนี้ป้าออเสียบไมค์อยู่ค่ะ มาเรื่อยๆนะคะป้าออจะเดินให้ถึงรถยนต์เลย ถามว่า ความไกลขนาดนี้เสียงมันจะเข้าโทรศัพท์เราแค่ไหนนะคะค่ะป้าออก็พูดมาเรื่อยๆเช็คไมค์มาเรื่อยๆค่ะ ก็เดินมาหาโทรศัพท์ที่ป้าออตั้งบันทึกไว้เดี๋ยวป้าออจะลองดูว่าเสียงมันจะเข้าขนาดไหนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าออก็มาใกล้โทรศัพท์แล้วนะคะ และป้าออก็จะปิดกล้อง แล้วก็จะป้าออจะทดลองดูว่าที่ป้าออเดินไปไกลเมื่อกี้มันจะเข้า เครื่องโทรศัพท์เราอย่างไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าออลองนิดหนึ่งนะคะ ว่าจะเข้าแค่ไหนค่ะ เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ติดตามป้าออพาเพลินๆนะคะ สวัสดีค่ะ